สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยแปดสิบเก้า ทำงานมาจนอายุ หกสิบ ปีแล้วสามารถให้บริษัทเอาชื่อออกจากกองทุนประกันสังคม เพื่อไปรับบำนาญชราภาพโดยที่ยังคงทำงานต่อไปเหมือนเดิมได้หรือไม่ เพราะที่ทราบมาคือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องอายุ สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน หกสิบ ปี แสดงว่าพออายุ หกสิบ ปีแล้วไม่ส่งประกันสังคมก็ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ผมว่าดูตัวกฎหมายก็น่าจะได้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับ มาตรา สามสิบสาม ครับ ให้ลูกจ้างซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นผู้ประกันตนนะครับ ในวรรคนี้หมายความว่าถ้าเราเข้าไปทำงานในช่วงอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า แล้วก็ไม่เกิน หกสิบ เนี่ย จะต้องเป็นผู้ประกันตน นี่คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ และในทางกลับกันครับ ถ้าเราเข้าทำงานหลังอายุ หกสิบ ก็แสดงว่าไม่ได้สอดคล้องกับวรรคหนึ่งครับ ก็ไม่ต้องเป็นผู้ประกันตน นอกจากไม่ต้องเป็นแล้วก็คือไม่มีสิทธิ์เป็นด้วยนะครับ เราไม่ได้เลือกได้นะครับ คือกฎหมายเนี่ยค่อนข้างเด็ดขาดครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม ถ้าบอกให้เป็นก็คือต้องเป็นครับ ถ้าไม่ให้สิทธิ์เป็นก็คือไม่มีสิทธิ์เป็น จะไม่มีให้เลือกว่าเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะครับ ดังนั้นครับ ถ้าเป็นก็คือต้องเป็นครับ ถ้าไม่เข้าข่ายก็คือไม่มีสิทธิ์เป็น แต่ยังไม่จบเท่านี้ครับ คุณดูวรรคสองครับ ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วตามวรรคหนึ่ง หมายความว่าเป็นต่อมานะครับ ไม่ได้ออกนะครับ ไม่ได้ออกจากการเป็นลูกจ้าง เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และยังเป็นลูกจ้างของนายจ้าง ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัตินี้ ให้ถือว่าลูกจ้างนั้นเป็นผู้ประกันตนต่อไป ผมว่าคงชัดเจนนะครับ ตรงนี้มีความหมายว่าถ้าเราไม่ได้ออกครับ เราก็ต้องเป็นต่อไป โดยไม่ได้มีบอกด้วยนะครับว่าไปถึงอายุเท่าไหร่ ก็หมายความว่าเป็นไปตราบที่เรายังเป็นลูกจ้าง จะอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้าเรายังไม่ออกจากการเป็นลูกจ้าง เราต้องเป็นผู้ประกันตนต่อไปนะครับ ถ้าคุณอยากออกจากการเป็นผู้ประกันตน คุณก็ต้องออกจากการเป็นลูกจ้างครับ วิธีการออกจากการเป็นลูกจ้าง ก็มีหลายช่องทางครับ ลาออก ขอเกษียณ บอกให้นายจ้างเลิกจ้าง หรือจะทำผิดระเบียบข้อบังคับก็ได้ให้เขาไล่ออก แต่อันหลังเนี่ยอาจจะไม่ดี เพราะคุณอาจจะอยากกลับมาทำงานอีกนะครับ ถ้าคุณอยากกลับมาทำงานอีก อ่า คุณเข้างานใหม่ อันนี้แหละ คุณจะไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ประกันตน เพราะว่าคุณมาเริ่มงานใหม่หลังอายุหกสิบ คุณเข้ามาเป็นลูกจ้างหลังอายุหกสิบ ไม่เข้าข่ายต้องเป็นผู้ประกันตน และไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ประกันตนนะครับ ดังนั้นนะครับ คำตอบอีกครั้งหนึ่งก็คืออ่านมาตรา สามสิบสาม ให้ครบเนี่ยแหละครับ คุณก็จะได้คำตอบแล้วครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ